2
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการปฏิวัติประเทศไทยกับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์สุรชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของชะตากรรมของคนที่หนีภัยในคดีอาญามาตรา 112 เนี่ยว่าจะมีโอกาสกลับประเทศไทยได้หรือไม่อาจารย์มองยังไงฮะจะกลับประเทศไทยได้หรือเปล่าคนที่หนีมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
คือ ในการพิจารณาเกี่ยวกับผู้หลบภัยนะ
ครับ
เราต้องย้อนไปอดีต
อืม
มันมีอยู่ สามรุ่น
ครับ
คือรุ่นแรกเนี่ยผู้ที่ต้องหนีภัยทางการเมืองรุ่นแรกเนี่ย ฝ่ายประชาธิปไตยนะเราไม่พูดถึงฝ่ายเจ้าที่หนีภัยไอ้พวกกบฏบวรเดช
ฮะ
เราพูดถึงฝ่ายประชาธิปไตยชุดแรกก็น่าจะมี ท่านดร.ปรีดีพนมยงค์
โอ้ย้อนไปสมัย 2475เหรอฮะ
ใช่ นั่นก็หนีภัยทางการเมืองเรียกว่าเป็นชุดแรกๆท่านกุหลาบสายประดิษฐ์
อืม ฮะ
ท่านพันโทพโยมจุลานนท์
ครับ
นะนายเปลื้องวรรณศรีอัศนีพลจันทร์อันนี้ก็นับว่าเป็นชุดแรกๆซึ่งชุดนั้นเนี่ยถือว่าหนีภัยทางการเมืองเกี่ยวกับระบบเผด็จการ
อืม ครับ ก็คือเผด็จการทหารนะ
ทหารใช่ตอนนั้นส่วนใหญ่
ครับผม
เรามองไอ้ภาพไอ้เผด็จการหรือว่าภัยจากระบบกษัตริย์นี่ไม่ค่อยชัด
ครับ
นะ ท่านปรีดีพนมยงค์เนี่ย ถ้าพูดถึงภาพว่าหลบภัยเนี่ยก็หนี จากการพูดง่ายว่าไล่ล่าของจอมพลป.พิบูลสงครามก็เผด็จการทหาร
ฮะ ครับ ครับ
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยก็คือหนีภัยจากระบอบกษัตริย์ด้วย
ทำไมอาจารย์ถึงมองว่ามันเป็นการหนีภัยจากระบอบกษัตริย์นะฮะ
ก็เพราะว่านายปรีดีนี่เป็นผู้นำคนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบบกษัตริย์เนี่ยล้มระบบสมบูรณาสิทธิราชย์เนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อระบบกษัตริย์เนี่ยเขาฟื้นกลับมาได้
ครับ
ในรัชกาลที่9เนี่ยแน่นอนปรีดีเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนามยอกอกเขา
ครับ อื
แต่ว่าเขาไม่ออกหน้ามา
ม ฮะ
เขาก็ใช้จอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ
ยืมมือจอมพลป.ในการจัดการกับปรีดีพนมยงค์ไอ้นั้นชุดแรก
อืม ฮะ
เนี่ยมันจะ ต่อเนื่องมาจนถึงยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับ
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อยึดอำนาจจากจอมพลป.แล้วก็ใช้ระบอบเผด็จการเนี่ยไอ้ชุดนั้นก็ต้องหนีภัยนะ
อืม
หนีภัยเป็นเผด็จการทหารและหนีภัยเกี่ยวกับเรื่องคอมมิวนิสต์ด้วย
ก็คือสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็คือใช้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในการโค่นล้มจอมพลปใช่ไหมฮะ
ใช่คนล้มจอมพลป.
แล้วก็
และอยู่เบื้องหลังจอมพลสฤษดิ์ในการไล่ล่าพวกที่ถูกหาว่าเป็นเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์
อืม
เพราะฉะนั้นในชุดแรกๆเนี่ยมันเรียกว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่ท่านปรีดีพนมยงค์
ฮะ
จนมาถึงในยุคที่สฤษดิ์เนี่ยเรืองอำนาจและก็ไล่ล่า
ครับ ฮะ
พวกที่ถูกหาว่าคอมมิวนิสต์อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแรกๆ
แล้วตอนนั้นจอมพลปนี่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยป่ะครับ
จอมพลปเนี่ยปราบคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เป็นคอมมิวนิสต์
อืม
จอมพลปนะ
ฮะ
ก็คือเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก่อตั้ง 2485แล้วก็
ครับ
รัฐไทยเนี่ยมีการยกเลิกกฎหมายคอมมิวนิสต์
ครับ
เพราะว่ารัสเซียเนี่ยพูดง่ายว่าในฐานะที่เป็นผู้ก่อตั้งสหประชาชาติเนี่ยเขาคัดค้านว่ารัฐไทยเนี่ยยังมีกฎหมายคอมมิวนิสต์อยู่
ครับ
ดังนั้น ไม่รับเป็นสมาชิก องค์กรสหประชาชาติ
อืม
รัฐไทยในยุคนั้นก็ต้องยกเลิกกฎหมายคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
แล้วในที่สุดเมื่อมีการรับเข้าสู่องค์การสหประชาชาติเป็นสมาชิกกับองค์การสหประชาชาติแล้วต่อมาเนี่ยยุคจอมพลปเนี่ยก็รื้อฟื้นกฎหมายคอมมิวนิสต์ขึ้นมาใหม่ ใช่ไหมแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
อืม ฮะ
นะดังนั้นในชุดแรกเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่โน่นแหละตั้งแต่ยุค2475มาแล้วก็น่าจะมาถึงยุค2516
ครับ
2519นี่ถือว่าชุดแรกๆ
ครับ
ชุดแรกๆนี่เสียชีวิตต่างประเทศอย่างอเนกอนาถหลายคน
อืม มีใครบ้างฮะที่ว่าเสียชีวิตต่างประเทศ
น่าสงสารมาก ท่านปรีดีพนมยงค์ก็เสียชีวิตต่างประเทศท่านกุหลาบสายประดิษฐ์ก็เสียชีวิตต่างประเทศ
อืม ครับ
ท่านพันโทพยมจุลานนท์เนี่ยซึ่งเป็นบิดาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เสียชีวิตต่างประเทศ
ฮะ อืม
นายเปลื้องวรรณศรีก็เสียชีวิตต่างประเทศ
ครับ
นะอัศนีพลจันทร์เจ้าของเพลงเดือนเพ็ญก็เสียชีวิตต่างประเทศ
ฮะ
และไอ้คนที่เราไม่รู้จักชื่อก็อีกเยอะแยะ
เยอะแยะหลายคน
ตอนนั้นนั่นคือชุดแรก
ฮะ
ส่วนชุดที่สองเนี่ย ก็เป็นชุดหลัง6 ตุลา 19เนี่ยก็เป็นยุคเผด็จการธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งกษัตริย์อยู่เบื้องหลังอย่างชัดเจน
ครับ ที่บอกว่าเป็นรัฐบาลหอยเหรอฮะ
รัฐบาลหอยนั่นแหละ
ครับผม
ชุดนั้นก็เข้าป่ากันเยอะ
ฮะ
เพราะว่าเป็นการไล่ล่านักศึกษาประชาชนผู้รักประชาธิปไตย
ครับ
ในข้อหาว่าเป็นฝ่ายซ้าย เพราะว่าพอดีในยุคนั้นยุค
อืม
2518-19 เนี่ย
ครับ
นะสามประเทศอินโดจีนปลดปล่อย
อืม
เอาชนะจักรวรรดินิยมอเมริกาได้กระแสสังคมนิยมกระแสมันแรงมาก
ครับ
ดังนั้นประเทศไทยที่มีอาณาเขตติดต่อกันเนี่ยนะกระแสสังคมนิยมเนี่ยในประเทศไทยก็สูง
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยระบอบกษัตริย์เนี่ยซึ่งสมคบกับอเมริกาเนี่ยในการให้อเมริกามาตั้งฐานทัพในเมืองไทยมาฆ่าคนอินโดจีนนับล้านนะ
ครับ
หลังจากที่อเมริกาแพ้เนี่ยระบอบกษัตริย์ไทยกลัวมากเลยตอนนั้น กลัวว่าประเทศไทยนี่จะเป็นโดมิโนตัวต่อไปไง
อืม ฮะ
เข้าใจไหมแต่กษัตริย์ไทยนี่ฉลาดมาก
คือ ครับ
ดังนั้นเขาก็เริ่มไปพูดง่ายพอนิกสันเนี่ยจับมือกับจีน เข้าใจไหม
ครับ
พอนิกสันเนี่ยเดินทางมาจับมือก็คือพูดว่าสงครามเย็นเริ่มคลี่คลาย
ฮะ
เริ่มจะยุติสงครามเย็นแล้ว อเมริกาก็เลิกที่จะพูดดำเนินนโยบายในการต่อต้านคอมมิวนิสต์แล้ว
ครับ
นิกสันก็มาจับมือเพราะ อเมริกาแพ้ในอินโดจีนไง
อืม
อเมริกาแพ้ในอินโดจีนดังนั้นถ้าดำเนินนโยบายสายเหี่ยวแข็งกร้าวเกินไปเนี่ย พูดง่ายว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เดินแนวสายพิราบ
ครับ
ไทยเนี่ยในยุคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็เลยก็ตามเนี่ยพอนิกสันไปจีนคึกฤทธิ์ก็ไปจีนเนี่ย
ครับ
ก็หมายว่าไปสร้างสัมพันธ์กับจีนสร้างสัมพันธ์กับจีนก็เพื่อโดดเดี่ยวพรรคคอมมิวนิสต์ไทยไง
อืม ครับ
นี่คือความฉลาดของเจ้าไทย
ไอ้คำว่าสายเหี่ยวกับสายพิราบนี่มันอะไรยังไงฮะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบาย
ก็คือสายเหี่ยวนี่ใช้ความรุนแรง
อืม
ถ้าบ้านเราหรือว่าในประเทศไอ้ผู้ใดเช่นจีนเนี่ยสายเหี่ยวเนี่ยจะใช้การเขาเรียกสามเรียบ
ครับ
ฆ่าเรียบปล้นเรียบเผาเรียบ
นี่คือสายเหี่ยว
สายเหี่ยว
อ๋อ
แต่สายพิราบเนี่ยเขาเรียกว่าใช้จิตวิทยาก็แบบนโยบาย 66/23 เนี่ยเป็นนโยบายของสายพิราบ
ครับ อืมก็คือสายสันติภาพ
หมายว่าใช้การเมืองนำการทหาร
อ๋อ
แทนที่จะปล้นฆ่าเรียบเนี่ยหมายว่าเดินจิตวิทยาทางการเมือง
ครับ
ใช้วิธีการแบบผู้ในนิ่มนวล
ครับ
ในการเดินแผนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสายเหี่ยวเนี่ยยุคจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมเนี่ยเรียกว่าเป็นสายเหี่ยวในการปราบคอมมิวนิสต์
ครับ
ใช้นโยบายสามเรียบ
อืม
ยิ่งปราบพรรคคอมมิวนิสต์ยิ่งโต
ฮะ
นะยิ่งปราบยิ่งโตดังนั้นเนี่ยในยุคคึกฤทธิ์เนี่ยคึกฤทธิ์เนี่ยเดินทางไปจีน
ครับ
มันมีสื่อเนี่ยลงข่าวว่าคึกฤทธิ์เนี่ยถามวิธีการปราบคอมมิวนิสต์จากเหมาเจ๋อตง
ครับ
ว่าการที่จะเอาชนะคอมมิวนิสต์ได้ยังไงถามวิธีปราบคอมมิวนิสต์กับหัวหน้าคอมมิวนิสต์ใหญ่แม่ดูดิคึกฤทธิ์นะ
ฮะ ฮะ
ท่านเหมาเจ๋อตงก็บอกว่าง่ายนิดเดียว
ครับ
การปราบคอมมิวนิสต์หนึ่งอย่าด่าสองอย่าฆ่าสามอย่าปราบ
อืม
ถ้าด่าไอ้พวกนี้ยิ่งด่าไอ้พวกนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการเชิดชูเขายิ่งฆ่ามันยิ่งโตยิ่งปราบมันยิ่งใหญ่
ครับ
ใช่ไหมนโยบายสามอย่าตรงนี้ใช่ไหม
อืม
คือฤทธิ์ก็ตรงนี้
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยในการเปิดสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเพราะไทยก็รู้อยู่รัฐไทยรู้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเนี่ยขึ้นต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอิทธิพลต่อพรรคคอมมิวนิสต์ไทย
ครับ ครับ
ดังนั้นคือผู้นั้นไปคบกับจีนเพื่อให้จีนเนี่ยโดดเดี่ยวพรรคเลยและก็ได้ผลไง
อืม
ก็ในที่สุดผู้นั้นทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ไทยเนี่ยผู้นั้นอ่อนแอจนกระทั่งหมดสภาพในการต่อสู้จากกลยุทธ์ ของรัฐไทยซึ่งมีเจ้าไทยเนี่ยตรงนี้
ก็คือการออกนโยบาย 66/23 มาครับผม
ใช่ 66/23 ซึ่ง 66/23 เนี่ยมันสอดคล้องกับนโยบายโลกของอเมริกา
ครับ
สงครามเย็นมันยุติ
อืม
คือเมื่อโลกเนี่ยมันจบการต่อสู้ในเรื่องซ้ายกับขวาเนี่ยในประเทศมันก็ไม่ยาก
ครับ
เพราะซ้ายกับขวาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องในประเทศมันเป็นเรื่องทั่วโลกเหมือนกับปัจจุบันนี้
ครับ
ทั่วโลกนี่ไม่มีนโยบายซ้ายกับขวา
ฮะ
ไอ้เรื่องอเมริกาหรือตะวันตกที่ต่อต้านคนไม่ใช่แล้ว
ครับ
นะวันนี้มันเกิดความสัมพันธ์กันเรื่องสังคมเศรษฐกิจอะไรหมดแต่วันนี้เนี่ยมันไปแบ่งแยกกันเรื่องโน้น เขาเรียกสงครามก่อการร้าย
ครับ
ระหว่างอเมริกาตะวันตกกับโลกมุสลิมกับผู้ก่อการร้าย
อืม
นะพูดง่ายสภาพของโลกวันนี้มันไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
ไม่ใช่ยุคสงครามเย็นเป็นยุคสงครามก่อการร้ายใช่ไหมตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ดังนั้นวันนี้นโยบายไอ้เรื่องคอมมิวนิสต์มันไม่ใช่
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่ต้องหนีเข้าป่าในยุค6 ตุลา 19เนี่ย
อืม
พวกนี้เนี่ย ก็สถานการณ์มันคลี่คลายเมื่อ
ฮะ
สงครามเย็นยุติ
ครับ
รัฐบาลไทยยุคจอมพลปจอมพลไม่ใช่ยุคพลเอก
ฮะ
เปรมติณสูลานนท์ก็ใช้นโยบาย 66/23 ก็ทำให้พวกเราที่อยู่ในป่าเนี่ยได้กลับบ้านกันเยอะเลย
ครับ ครับ อืม
เสกสรรประเสริฐกุลธีรยุทธบุญมีหรือใครต่อใครเยอะแยะได้กลับบ้าน
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้กลับ
ทำไมฮะ
ก็ผู้น่ายส่วนหนึ่งก็ตายในต่างประเทศไงไอ้ที่ตายในป่าก็ตายไปก็ไม่ได้กลับพวกที่ตาย
อ๋อ ครับ
ไอ้พวกที่หนีไปต่างประเทศไอ้ที่ไม่กลับก็มีหลายคน
อืม
ใช่ไหมเช่นอาจารย์บุญเย็นวัวทองอย่างเนี้ย
ฮะ
คือพวกนี้เขาไม่กลับและในที่สุดก็ตายในต่างประเทศหลายคน
อืม ครับ
นะผมก็จำใครไม่ค่อยได้ นั่นก็ถือว่าเป็นยุคที่สองชุดที่สอง
ครับ
ทีนี้ไอ้พวกเราเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียกมันเป็นรุ่นล่าสุดของผู้หลบภัย
ก็คือชุดที่สาม
เป็นชุดที่สาม
ครับผม
เป็นชุดที่สาม
ยังไงฮะ
ชุดที่สามเนี่ยพูดง่ายว่า ต้องหลบภัยเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นภัยจากกษัตริย์ที่ชัดเจน
ครับ
มันมีอยู่สองชุดชุดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอาวุธ
ครับ
พวกที่พูดในปฏิบัติการเรื่องอาวุธในยุคเหลืองยุคแดงยุคอะไรพวกนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ที่ส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยก็คือหลบภัยคดีอาญามาตรา 112ไอ้ส่วนผมเนี่ยก็เรียกว่ามันทั้งสองยุค
อืม ครับ
ผมเนี่ยสองยุค
ฮะ
เป็นคนหลบภัยสองยุค
อืม
ยุค6 ตุลา 19ผมก็หลบภัยเข้าป่า
ฮะ
ยุคนั้นนะผมเข้าป่า เข้าป่าก็ถูกไล่ล่าในฐานะว่าเป็นประชาธิปไตยฝ่ายซ้าย
ครับ
ถูกข้อหาเผาจวนถูกไล่ล่าหนีเข้าป่า
ครับ
ผมเนี่ยในชุดนั้นเนี่ยต้องอยู่ในป่า5 ปี
ครับ
ออกจากป่ามาอยู่ในคุกอีก16 ปี นั้นยุคนั้นนะ
อืม ฮะ
ออกจากคุกมาอยู่ข้างนอกคุกได้15 ปีก็ถูกจับเข้าคุกอีก
ก็คือเรียกว่าอาจารย์สุชัยก็คงไม่ใช่รุ่นนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมก็คือครั้งที่แล้วแล้วมาก็คือเคยหนีมาอย่างนี้มาก่อน
ครั้ง ใช่ ใช่ใช่
ฮะ
ผมเนี่ยไอ้เมื่อ40 ปีที่แล้วก็หนีการไล่ล่า
ครับ
ไอ้ตอนนั้นน่ะหนีการไล่ล่าในข้อหาเป็นฝ่ายซ้าย
ครับ
เป็นพวกยวนอพยพเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นนายผู้ร้ายเผาจวนเป็นอะไรเนี่ยตอนนั้นนะ
อืม
นั่นน่ะนั่นต้องใช้เวลา20 กว่าปีนะ
ครับ
หมายความว่าในป่า5 ปีในคุก16 ปี
ครับ
รอบนั้นนะ
แล้วเที่ยวนี้นะฮะจะใช้เวลาเท่าไหร่
ไอ้เที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อหาคอมมิวนิสต์
ฮะ
เที่ยวนี้ข้อหาจะล้มเจ้า112
แล้วมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็อยู่ในคุกไปแล้ว3 ปีอะ
ฮะ
<laughs> ออกจากคุกคือไอ้เที่ยวก่อนเนี่ยเข้าป่าจากเมืองเข้าป่าออกจากป่าเข้าคุก
ครับ
ใช่ไหมเข้าป่า5 ปีอยู่ในคุก16 ปี
อ่า
ใช่ไหมไอ้เที่ยวนี้นะ <laughs> เข้าคุกออกจากคุกแต่ไม่ใช่เข้าป่าหนีออกจากเมืองไทย
ฮะ <laughs> อยู่ไม่ได้
ไอ้เที่ยวนี้112
ฮะ
เนี่ยเขาเรียกเป็นผู้หลบภัยชุดยุคที่สองเป็นคนสองยุค
ครับ อืม
ทีนี้ไอ้เที่ยวนี้ที่ถามว่าจะมีโอกาสกลับได้ไหมเนี่ย
ครับ
นะ เราก็คิดว่าเนี่ย เราเนี่ยโชคดีนะดีเจสุโน
ยังไงฮะ
โชคดีกว่าชุดแรก
อ๋อ
โชคดีกว่าชุดไอ้ท่านดร.ปรีดี
ครับ
ชุดเปลื้องวรรณศรีชุดไอ้พโยมจุลานนท์ดีกว่าชุด กุหลาบสายประดิษฐ์
ครับ
เพราะชุดนั้นเนี่ยพูดง่ายหนีภัยในยุคเผด็จการทหาร
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยถึงแม้ประยุทธ์จะยึดอำนาจแต่มันไม่ใช่ยุคเผด็จการทหาร
อืม
เพราะอย่างที่ได้พูดมาหลายครั้งทหารเนี่ยลงยุคทหารวันนี้เนี่ยพูดง่ายว่ารับคำสั่งจากระบบกษัตริย์ในการยึดอำนาจดังนั้นเนี่ย
อืม
เราวันนี้ที่หลบภัยจากผู้ในระบบกษัตริย์
ก็คือ
ไม่ใช่หลบภัยจากทหารนะ
เราหลบภัยจาก รัฐบาลเผด็จการทหารภายใต้พระบรมราชินูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ว่างั้นเถอะ
ระบบกษัตริย์ใช่ ก็ใช่ก็เพราะคือการยึดอำนาจครั้งนี้ถ้าใครไม่รู้ว่ากษัตริย์เป็นผู้บงการเนี่ยผมว่ามันก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว
อ่า ครับ
มันชัดเจนที่สุด
อืม
แต่ทีนี้ไอ้ชุดด็อกเตอร์ปรีดีเนี่ยกุหลาบสายประดิษฐ์เนี่ยชุดนั้นเนี่ยเป็นชุดที่กษัตริย์ยังหนุ่มครับ
อืม
กษัตริย์ในตอนนั้นก็เท่าไหร่อ่ะ2,500 เนี่ยกษัตริย์อายุแค่ประมาณ
ครับ
29-30 ปี
ก็ตอนนั้นก็คือในหลวงก็ยังหนุ่มๆยังมีความเข้มแข็งอยู่
ยังหนุ่มอยู่ใช่
แล้วมันแตกต่างกับตอนนี้ยังไงฮะ
เอาก็ต้นยังหนุ่มเนี่ยก็แสดงก็อายุยังยาวสิ
ครับ
และตอน 2519 เนี่ย ตอนนั้นกษัตริย์